สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกดวงของแม่หมอคนสร้างกำลังใจทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวง pick a card นะคะ ในหัวข้อเรื่องเนื้อคู่คนถัดไปที่จะเจอในเร็วๆนี้นะคะ คนเราเนี่ยแม่หมอต้องเกริ่นก่อนว่ามีเนื้อคู่หลายคนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคนเดียวก็ได้ แต่แม่หมอไม่ได้อยากจะให้ยึดติดกับคำว่าเนื้อคู่จนมากเกินไป เนื้อคู่คือบุญเก่ากรรมเก่านำพามาเจอกัน เมื่อหมดบุญหมดกรรมก็ต้องจากกันอยู่ดี ไม่จากเป็นก็จากตายนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอเนื้อคู่เป็นเรื่องที่ดีที่เราแบบมีบุญวาสนาทำให้คบกันง่ายรักกันง่าย แต่สิ่งที่คุณควรทำหลังจากเจอแล้วนะคะ ก็คือหมั่นทำบุญทำความดีซึ่งกันและกัน บุญใหม่จะได้หนุนนำนะคะ เมื่อบุญเก่าหมดอายุก็จะได้มีบุญใหม่นะคะ ที่จะต่ออายุคุณสองคน และนอกเหนือจากบุญก็อย่าลืมดูแลกันและกันด้วยนะคะอ่ะคิดไว้ในใจเลยนะคะ หมายเลข1หมายเลข2หรือหมายเลข3นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะ ก็เลื่อนไปดูตามหมายเลขที่คุณเลือกได้เลยนะคะ แม่หมอก็จะขึ้นไว้มุมตรงนี้นะคะ ว่าณตอนนี้แม่หมอพูดถึงกองที่1อยู่หรือกองที่2หรือกองที่3นะคะอ่ะเรามาดูเนื้อคู่คนถัดไปของคนที่เลือกไพ่กองที่1ก่อนเลยนะคะถามว่าลักษณะโดยทั่วไปนะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะอ่ะคนที่จะเจอในเร็วๆนี้นะคะ เอาระยะเวลาก่อนภายใน3เดือนหลังจากนี้หรือเปล่านะคะอ่ะเนื้อคู่คนถัดไปของคุณที่จะเจอนะโห หลังจากที่คุณดูคลิปนี้นะคะ บวกเพิ่มไปอีก8เดือนค่ะโหนานอยู่นะ8เดือนนะแต่ก็ไม่นานจนเกินรอนะคะ8เดือนค่ะลักษณะเด่นที่คุณจะเจอเด่นๆใช้คำว่าเด่นนะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะเป็นคนที่แบบ ดูน่ากลัวดูน่าเกรงขามนี่คือแบบเห็นปุ๊บแล้วก็จะรู้เลยเพราะว่าเป็นคนที่มีบุคลิกน่าเกรงขามลักษณะเด่นอย่างที่สองก็คือเป็นคนหุ่นเพรียวนะคะหุ่นเพรียวเลยนะคะก็คือผอมสูงนั่นแหละนะคะลักษณะเด่นอย่างที่3คือผิวขาวนะคะอ่ะแม่หมอพูดสรุปอีกครั้งหนึ่งหนึ่งคือดูเป็นคนที่ดูขึงขังนะคะดูแบบมาดขรึมมาดเข้มนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็จะดูเข้มๆนิ่งๆ2ก็คือผอมเพรียว3ก็คือผิวขาวนี่คือลักษณะเด่นเนื้อคู่คนถัดไปของตัวคุณจะได้เจอในช่วง8เดือนหลังจากนี้นะคะถามว่าแล้วถ้าเกิดเขาเข้ามาเนี่ยนะคะเขาเข้ามาแล้ว มันจะดีหรือเปล่านะคะเป็นคู่ที่ดีหรือเปล่าโอ้เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะเป็นคู่ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคนหมายเลขหนึ่ง เป็นเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเอาคืนคุณ เข้ามาเอาคืนคุณทำให้ชีวิตคุณอาจจะมัวหมอง คำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหนึ่งเขาเข้ามาเขาอาจจะทำให้คุณทุกข์โดยในเรื่องของความรักเลยคุณรักทั้งรักทั้งทุกข์หรือสองเข้ามาอาจจะฉุดให้ดวงคุณตกลงการงานแย่ลงการเงินแย่ลงนะคะนี่คือเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะเอาเป็นว่า แนะนำว่าคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งเมื่อเจอคนคนนี้ที่มีลักษณะเด่นตามที่แม่หมอแนะนำแล้วนะคะหรือพูดอีกในคือก็ในช่วงหลัง8เดือนหลังจากเนี้ยชีวิตคุณอาจจะ แย่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะโดยที่ความรักก็ทำให้ชีวิตคุณแย่ลงในด้านอื่นๆด้วยคุณต้องหมั่นทำบุญทำสิ่งดีๆร่วมกันเมื่อคุณเจอกันเนี่ยคุณไปชวนกันทำบุญชวนกันแบบว่าบริจาคสิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะเพื่อทำให้บุญกุศลมันมีมากกว่ากรรมนะคะแล้วก็เจอกันปุ๊บเนี่ยทำพิธีการขอขมาเลยพิธีการขอขมาไม่ต้องทำอะไรเยอะสมมุติเราเจอคนคนหนึ่ง เธอถ้าเกิดเราเป็นคู่เวรคู่กรรมต่อกันหรือเราเป็นเนื้อคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเราขอขมาแล้วกันถ้าในอดีตชาติเราเคยทำอะไรไม่ดีต่อกันนะเราเจอกันแล้วเราจะได้มีความสุขชีวิตเราจะได้มีความสุขก็ขอโทษแบบนี้เลยถ้าเขาบอกเออขอโทษให้เราก็แบบว่าฉันก็ยกโทษให้เธอเนาะหลังจากนี้เรามาเริ่มต้นใหม่กันแค่นั้นเองนะถ้าเขาขอโทษให้จากใจว่า ถ้าเรามีกรรมต่อกันก็ขอโทษเราก็ให้อภัยเขาแม่หมอเชื่อว่าตรงนั้นมันจะ คลิกอะค่ะให้มันเบาบางลงไม่มากก็น้อยขึ้นอยู่กับใจคุณสองคนขณะนั้นด้วยนะคะแต่บอกเลยว่าโหคงปวดหัวมากที่เจอเนื้อคู่คนนี้คุณดูไพ่สินะแม่หมอเรียงให้ดูอย่างนี้เลย The Tower ค่ะ The Death ค่ะ The Devil ค่ะ แหมความรู้สึกเป็นยังไงเห็นไพ่สามใบนี้ แม่หมอมองว่าคุณเจอศึกหนักแล้วแหละเพราะฉะนั้นเวลาเจอแล้วทำตามที่แม่หมอแนะนำมันจะบรรเทานะคะแต่อย่างที่บอกว่าบรรเทามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับจิตใจคุณขณะนั้นด้วยคุณสองคนนะในขณะนั้นด้วยเนาะก็ทำบุญร่วมกันบ่อยๆแล้วกันแล้วก็ขอขมากันแล้วก็ ที่เหลือก็ปล่อยให้ธรรมชาตินะคะเป็นคนสร้างนะคะว่าเฮ้ยมันจะยังไงนะหรือถ้าใครคิดมากแล้วเจอคนคนนั้นแล้วเนี่ยแล้วอยากดูกับแม่หมอทักมาส่วนตัวนะแม่หมอก็จะได้ดูให้ลึกยิ่งขึ้นนะคะอ่ะต่อมาสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2กันเลย คนที่เลือกไพ่กองที่2เนื้อคู่เขาจะเป็นอย่างไรลักษณะอย่างไรสำหรับคนต่อไปที่จะเจอนะคะเอาระยะเวลาก่อนนะ ระยะเวลาที่จะเจอค่ะ โอ้เป็นเหมือนกันเลยเหมือนกองที่1เลยถ้าถามถึงในเรื่องระยะเวลาแม่หมอมองว่าอยู่ในช่วงประมาณ8เดือนหลังจากนี้นะคะ 8-9 เดือนหลังจากนี้นะเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจรอเลยนะคะเนื้อคู่คนถัดไปที่จะเจอนะก็อาจจะนานหน่อยนะแต่ก็ไม่นานเกินรอนะคะส่วนลักษณะเด่นๆที่จะต้องเจอลักษณะเด่นๆเป็นคนเอาลักษณะอย่างอื่นก่อน ที่ไม่ใช่ภายนอก ลักษณะเด่นๆก็คือเป็นคนที่เพิ่งอกหักมาหมาดๆนะคะหรือเพิ่งหย่าร้างหรือมีปัญหาครอบครัวกำลังจะหย่าร้างหรืออะไรก็ตามแต่นะคะก็คือคนที่ผิดหวังในเรื่องของครอบครัวมาก่อนนี่คือเด่นๆนะคะแต่ถ้าเป็นลักษณะทางกายภาพนะคะทางกายภาพเด่นๆเลยเป็นคนที่ผอมตัวเล็ก ถ้าเป็นผู้ชายก็ร่างเล็กหน่อย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคนผอมตัวเล็กๆเลยแบบ เล็กกระทัดรัดเลยอะนะคะก็ตัวไม่ใหญ่นะคะออกแนวเป็นคนตัวเล็กลักษณะเด่นอย่างที่สองก็คือผิวสีแทนหรือสีน้ำผึ้ง โอ้ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็คือผิวคนไทยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็ผิวสีน้ำผึ้งอ่ะก็อยู่แบบสวยนะสเปคฝรั่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ลักษณะเด่นมี2ข้อมี3ข้อนะข้อแรกก็คือเพิ่งอกหักมานะคะเป็นจุดสังเกตเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจหรือเพิ่งมีปัญหาครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเจอกันแล้วมาปรึกษาในเรื่องของความรักซึ่งกันและกันลักษณะเด่นอย่างที่2ก็คือเป็นคนตัวเล็กนะคะลักษณะเด่นอย่างที่3ก็คือเป็นคนผิวสีแทนนะคะผิวสีน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้ถ้าคุณเจอนะคุณก็ รู้เลยว่าคนคนนี้มีบุญหรือมีกรรมร่วมกับคุณมาอ่ะไพ่ต่อไปจะบอกว่ามีบุญหรือมีกรรมมากกว่านะคะ ถามว่ามีบุญหรือมีกรรมมากกว่าแม่หมอมองว่าโหทำไมเนี่ยหมายเลข1กับหมายเลข2ไม่ได้ต่างกันเลยแต่หมายเลข2ดีกว่าหมายเลข1นิดหนึ่ง แม่หมอมองว่าคนคนนี้ถ้าเจอเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ นะคะคุณจะต้องยอมคุณจะต้องแบบโอ้โหทนุถนอมเขาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ใช่คู่บุญสักเท่าไหร่นักก็ต้องเติมบุญแต่ก็ไม่ใช่ถึงกับเป็นคู่กรรม เพียงแค่เจอกันแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหากันบ่อยปัญหาการไม่เข้าใจกันนู่นนี่นั่นและคนที่คุณจะเจอเขาอาจจะไม่ได้ยอมคุณคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ยอมเขาวิธีแก้ก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรเลยแรกๆนะใช้คำว่าแรกๆคุณก็ยอมเขาไปก่อน ยอมไปก่อนอย่าไปคิดอะไรเยอะนะเอาเป็นว่าโอเคฉันรักเขาฉันอยากยอมฉันก็ยอมแค่นั้นนะคะกับอย่างที่2นะคะเมื่อเรายอมแล้วต่อไปนะคะให้นะคะทำบุญด้วยน้ำเย็น ทั้งคุณและเขานะ การทำบุญเนี่ยบางคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้นับถือพุทธหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็การทำบุญด้วยน้ำเย็นเนี่ยคุณจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ชวนกันไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือชวนกันไปทำบุญที่วัดนะคะใส่บาตรก็ได้หรือ3เอาไปให้ทำทานก็ได้นะคะไปบริจาคให้คนนั้นคนนี้นะให้เขาได้กินของเย็นๆไปบริจาคของเย็นร่วมกันค่ะแล้วคุณจะอยู่กันอย่างร่มเย็น นะหมั่นทำแบบนี้แม่หมอเชื่อว่าจะดีขึ้น คือสรุปสั้นๆง่ายๆนะคะคุณเจอกันแล้วเนี่ย ไม่ใช่คู่เวรแต่ก็ไม่ใช่คู่บุญ นะก็แต่กระทบกระทั่งกันบ่อยเพราะฉะนั้นวิธีแก้ในทางพุทธในทางธรรมนะในทางแบบความเชื่อก็คือทำบุญด้วยน้ำเย็นไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามแต่ให้ไปทำด้วยน้ำเย็นใส่น้ำแข็งด้วยนะใส่น้ำแข็งไปด้วยเลยนะคะกับอย่างที่สองก็แน่นอนค่ะในโลกปัจจุบันก็ต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันคุยกันว่าเอ๊ะอะไรมันเป็นยังไงแม่หมอเชื่อว่าเมื่อเขาใจเย็นลงแล้วจะเป็นการคุยกันแล้วก็พัฒนาได้อย่างแน่นอนสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2นะคะ อ่ะขอให้เจอโดยเร็วนะจ๊ะต่อมานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะมาดูกันว่าลักษณะคู่ของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เนื้อคู่คนถัดไปนะที่จะเข้ามาในชีวิต ทำนายไว้ว่าไม่เกิน5เดือนหลังจากนี้นะคะหลังจากที่คุณมาเปิดไพ่นี้คุณจะเจอนะคะลักษณะเด่นของคุณที่คุณจะเจอก็คือเป็นคนตัวเล็กผิวน้ำผึ้งนะผิวสีน้ำผึ้งนะแต่อาจจะเป็นคนที่ตึงเครียดนิดหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะบางคนอาจจะไปเจอคนที่ถ้าร้ายหน่อยนะอาจจะไปเจอคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือเป็นคนที่มีภาวะเครียดได้นะคะอ่ะถ้าถามว่าถ้าเจอแล้วอ่ะมันจะแฮปปี้ไหม จริงๆถามว่าคนคนนี้เป็นคู่ที่เป็นคู่บุญไหมเนื้อคู่คนถัดไปของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคู่บุญ แต่เวลาคุณเจอแล้วอย่างที่บอกแม่หมอเชื่อว่าคนที่คุณกำลังจะเจอเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีภาวะเครียด ก็เลยทำให้มีปัญหาหรือคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าเครียดไปกับเขาด้วย เอาเป็นว่าถ้าคุณเจอคนคนนี้คุณอย่าเพิ่งไปกังวล ด้วยโลกปัจจุบันมันอาจจะทำให้คนเป็นซึมเศร้ามากขึ้นเป็นโรคเครียดมากขึ้นเลยทำให้ความสุขในชีวิตคู่มันน้อยลงไพ่ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ นะคะก็แนะนำว่าเราต้องเข้าใจเขาก่อนเมื่อเราเจอเขาแล้วแม่หมอเชื่อว่าคนคนนี้ ถ้าเกิดในสภาวะปกติไม่มีความเครียดหรืออะไรเขาเป็นคนที่โอเคเป็นคู่ที่โอเคสำหรับตัวคุณ แต่คุณอาจจะต้องเป็นคนที่กระตุ้น สารเอนโดรฟินหรือสารอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับความสุขออกมาจากชีวิตคนคนนั้นนิดนึง ถ้าคุณดึงออกมาได้ชีวิตคุณจะมีความสุขแต่ถ้าดึงออกมาไม่ได้มันก็ไม่ถึงกับทุกข์นะแต่เพียงแค่มันก็ไม่ได้สุขเท่าที่ควรเพราะมันมีเรื่องภาวะเครียดมีความคิดที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นมากนักพอเข้าใจไหมหมอปะ นะคือความคิดความอ่านมันจะไม่ได้เหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นความสุขมันก็เลยไม่ได้มากพอในเมื่อคุณเจอเขาแล้ว แล้วคุณรู้สึกชอบเขาแล้วเขาก็ชอบคุณ แม่หมอแนะนำว่าคุณ ซึ่งเป็นคนมาดูดวงควรที่จะดึงความสุขในตัวเขาออกมาสังเกตซิว่าเขาทำอะไรแล้วมีความสุขยกตัวอย่างเช่นโหเขาชอบกินหมูกระทะแล้วมีความสุขมากเลย เวลาเขาเริ่มเครียดคุณก็บอกเอ้ยไปกินหมูกระทะกัน เขาก็จะได้ลืมเรื่องเหล่านั้นถ้าสังเกตแล้วเขาเป็นคนชอบร้องเพลงคุณก็ไปหัดกีตาร์หรือไม่ก็ซื้อคาราโอเกะมาเลยมาร้องเพลงด้วยกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปนั่งคิดว่ามันจะแย่หรือยังไงแต่ให้คิดว่าการดูดวงคือดูเพื่อแก้ไขคุณต้องแก้ไขก่อน นะคะแม่หมอสรุปสั้นๆง่ายๆสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ก็คือคุณจะเจอคนที่มีลักษณะเป็นคนตัวเล็กนะคะแต่เป็นคนที่อาจจะมีโรคซึมเศร้าหรือโรคเครียดเป็นโรคประจำตัวอยู่นะคะก็แนะนำว่าดึงความสุขของเขาออกมานะคะแล้วก็เติมเต็มให้เขาซะแม่หมอเชื่อว่าการเติมเต็มแล้วก็การดึงความสุขออกมาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ชีวิตคู่ของคุณสองคนดียิ่งขึ้นก็ขอให้ได้เจอแล้วก็ขอให้มีพัฒนาการที่ดีนะหรือจะแวะมาดูส่วนตัวกับแม่หมอปรึกษาแบบเจาะลึกก็ได้นะคะก็ทักมานะอ่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันแม่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยแม่หมอจะดูดวงออกมาทุกเดือนโดยเฉพาะเจาะจงในเรื่องของความรักจะดูออกมาทุกเดือนนะคะก็กดติดตามไว้เกิดวันอะไรก็เข้าไปดูนะสำหรับวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ